สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาชมวิวสวยๆนะคะ สวัสดีจ้า วิวสวยๆบนเขาขาดนะคะ เรือเต็มเลยตรงโน้น เดี๋ยวจะซูมให้ดู เรือนักท่องเที่ยว เรือหางยาวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนี่เรือหางยาว เขากำลังไปหาปลา โอ้ยภาพภาพสั่น พอซูมแล้วภาพก็จะสั่น วิวสวยมากเลยมุมนี้ เมฆฝนก็มี โน่นรถเครื่องแม่รัดจอดอยู่ฝั่งด้านโน้น โอ้ใครลืมผ้าไว้เนี่ย จุดชมวิวเขาขาดเทศบาลตำบลวิชิต สวยมากเลย มองไปทางไหนก็มีแต่จุดสวยๆ ข้างล่างสวยเนาะ เนี่ยภูเก็ตเราก็มีแต่แหล่งสวยๆ ยิ่งไปข้างหน้าโน้นมีก็มีแต่จุดสวยๆทุกคน สวยงามมาก คราวก่อนก็มาเจอกระรอกแถวๆนี้แหละกระรอกตัวใหญ่มากเลย มันขึ้นมากินลูก ลูกมะเดื่อป่า ใช่ลูกมะเดื่อหรือเปล่านี่แบบนี้ เนี่ยแบบนี้ มะเดื่อป่ามั้งเนาะ เวลาเขาสุกกระรอกจะเข้า จะปีนขึ้นมากิน ข้างล่างงามมากเลยสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะข้างล่าง แต่ชันมากเลยเนาะ ก็ยาวไปตรงโน้น น่าไป เดินเล่นเนาะชายหาดตรงเนี้ย ตรงนั้นเขาจะเป็นโรงแรมไง นั่นน่ะหน้า หน้าโรงแรมเขาชายหาดหน้าโรงแรม สวยจังเลยดูยังไงก็ไม่เบื่อ ทะเลภูเขาสายลม และสองเรา สองเราตรงไหน <laughs> มาคนเดียว มาคนเดียว รถวิ่งผ่าน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องแม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่รัตน์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ